สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะพร้อมกับน้องลาครับ มายืนอย่างนี้ <laughs> น้องลาครับมายืน
ไข่มุก
มายืนจับรูปเคียงงัวให้เนาะครับเนาะมาหาหญ้าหาเฟืองหาหยังให้มัน
เดี๋ยวล้างก่อน
มื้อนี้ได้มีโอกาสนำงัวท้องเด้อพี่น้องเด้อ วัวท้องไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์เหมือนกันเด้อพี่น้องเป็นบรามันหัวโลนธรรมชาติครับแต่ว่าเพิ่นก็สิมีออกมาต้นเนาะหนึ่งครับเพราะว่าบ่ได้จี้เขาไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับเห็นกันชัดเจนเนาะครับเนาะเป็นบรามันโล้นธรรมชาติเครื่องโบดจะจัดเนาะครับเนาะ ได้นำออกมา นำออกมาจากคอกนี่นะครับพี่น้องเด้อมาถ่ายข้างนอกให้เบิ่งครับมันสิได้เบิ่งชัดเจนเนาะครับเนาะ มาถ่ายข้างนอกให้เบิ่งเพิ่น หมู่เพิ่นก็เอื้อนขนาดเลยมันก็บ่อยากอยู่ <laughs> เป็นงัวบ่ดื้อบ่ซนนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากเข้าคอกตอนนี้ แนวหมู่เพิ่นเอื้อนน่ะนะจักสิว่าจังใดนี่ครับน้องหลาก็จับบายได้อยู่ครับแต่ว่าเอาออกมาตัวเดียวเนาะน้องหลาเนาะมันเลยฝุ่นเสียงห้องเอื้อนกัน <laughs> สินำมาเปิดให้พี่ให้น้องได้จับได้จองนะครับเนาะหัวท้อง เค เอฟ เด้อครับเด้อบามันโล้นธรรมชาติท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เอ้ย เค เอฟ หกแปด ได้หกเดือนกว่าเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดสนอกสนใจเฮามีราคาที่ที่ถือว่าพ่อฟังหนาเลี้ยงหนาจับหนาจองเด้อพี่น้องเด้อ แปดหมื่นสองพัน บาทครับ แปดหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากได้กะโทรหาผมเลยครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า นะครับเนาะ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ครับอีสานส่งให้พร้อมนะครับเด้อโปรโมชั่นพิเศษอีสานส่งให้พร้อม พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์โทรหาผมเลยครับบามันโลนธรรมศาสตร์ท้อง เค เอฟ หกแปด ได้หกเดือน รับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ สุดยอดของแม่พันธุ์อีกหนึ่งโตครับเครื่องบดโบดครับนี่ครับ โคนหางไก่ใหญ่ เครื่องบดดี
อย่าเอิ้นหลาย
มันนี่
ไปดอก
มาเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้องพี่น้องว่าเป็นห้อยหยัง มันมีห้อย lumpy skin เนาะครับเนาะกับผ่านการเป็น lumpy skin ผ่านมาแล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามาตรฐานครับผ่านมาแล้ว สร้างภูมิต้านทานให้กับของมาแล้วรอดมาแล้ว แล้วก็สามารถท้องได้ก็ถือว่าโอเคปลอดภัยหายห่วงเนาะพี่น้องเนาะ จบ เรื่อง <laughs> เรื่องความกังวลเรื่องว่า อัน ตุ่ม lumpy นี่มันเป็นตุ่มใหม่หรือตุ่มเก่าเป็นตุ่มเก่าด้วยครับเด้อ ผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้วตัวนี้ก็คือปลอดภัยแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งกันชัดเจนเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เบิ่งเล็บเล็บงามครับ เครื่องโบดดำดี ใส่ถุง ถุงน่องแล้วครับบ่แม่นถุงเท้าดอกนี่ถุงน่อง ถุงน่องดำอย่างดีครับผุนนม นมงามนมสวยเนาะครับเนาะ วัวยังสดยังสาวด้วยครับเด้อบ่แม่นงัวเฒ่าได้ลูกครับ งัวยังสดยังสาว <coughs> ท้อง เค เอฟ หกแปดเด้อพี่น้องเด้อได้หกเดือนราคา สบายกระเป๋านะครับเนาะ แปดหมื่นสองพันบาทอีสานส่งให้ฟรีด้วยครับเด้อพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ โทรหาผมครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ นี่ครับ นิ่งๆใช้น้องลาจับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ นี่นะครับเด้อจับได้บายได้นิ่งแล้วครับนี่เห็นว่าพี่น้อง ถือจับถือรูปนิ่งเลย สุดยอด นี่นะครับเด้อ ไปไปขายของหน้าร้านเจ้าบัดนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมสิทายให้พี่น้องเบิ่งต่อนะครับเนาะ บามันโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ท้องหกเดือนนะอยากเข้าคอกแล้วคนบ่อยู่ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะโทรหาผมนะครับเด้อเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ อยากเข้าคอกไปหาหมูล่ะ เอาเนาะครับเนาะ เอาเด้อครับเด้อมื้อนี้กะเอาเพียงแค่นี้ครับ ขอจากพี่จากน้องไปเนาะครับเนาะก่อนอื่นก็ฝากช่องน้ำด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้เบิ่งให้ชมเนาะครับเนาะ กุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อพี่น้องท่านใดหาวัวงามๆ กะมาเบิ่งเอาครับ พอมีอยู่ฟาร์มพอมีให้เบิ่งกันอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ